เสียงจากสวนจันทร์วันละ5 นาที วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ว่าด้วย ชื่อและสาระสำคัญ ของสวนจันทร์วันนี้ ชื่อสวนจันทร์ใน Google Map จะพบว่า ยาวเป็นนิดนึง เพราะมีคำว่าเรือนแรมรอน และสื่อตะวันต่อท้ายด้วย เป็นสวนจันทร์เรือนแรมรอนสื่อตะวัน ก็ ขอ เล่าไว้ให้ทราบความเป็นมาเป็นไป สวนจันทร์คือสวนที่ นายตะวันซื้อและสร้างเอาไว้ หวังให้เป็นหลักประกันชีวิต ของจันทร์อันเป็นสุดที่รัก กรรมการบันดาลใจมูลนิธิสื่อตะวัน พูดสั้นๆเอาไว้แค่นี้ ส่วนเรือนแรมรอน มาจาก หลังจากไม่มีจันทร์ วันและคืนที่ไร้จันทร์ของนายตะวัน คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา โดยเฉพาะตั้งแต่หลังจากปี 2551 การใช้ชีวิตแรมรอนนอนตามป่าช้าศาลาเมนทั่วแผ่นดินไทย ก็กลายเป็นวิถีชีวิตของนายตะวัน จนถึง มีเหตุการณ์สำคัญของโลกคือ วิกฤตโรคระบาดโควิด บังคับให้ ไปไหนมาไหน ไม่ได้ในตอนแรกนี่ก็ถึงกับไม่ได้ ถ้าไปก็กลายเป็นปัญหาทีเดียวนั้น เลย มาหยุดอยู่ประจำที่สวนจันทร์ โดยที่ใจมันยังไม่ ยอมหยุด ก็จึงเกิดคำเรียก สวนจันทร์ว่าเรือนแรมรอนขึ้นมา เพื่อชดเชยความโหยหาการแรมรอนนั้น นี่เป็นชื่อที่สองของ สวนจันทร์ มีความเป็นมาอย่างนี้ ส่วนชื่อสุดท้าย คือสื่อตะวัน อันนั้นหมายถึง ความตั้งใจในปัจจุบันของนายตะวันที่จะให้สวนจันทร์ เรือนแรมรอนนี้เป็นสำนักงานมูลนิธิสื่อตะวันชานกรุง หรืออีกอย่างหนึ่งจะ เรียกว่าเป็นสำนักงานประธานที่ปรึกษาบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวัน อันเป็นบริษัทที่นายตะวัน ก่อตั้งมา อย่างนี้ด้วยก็ได้ ไม่ผิดกติกาอะไรเพราะในปัจจุบันบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวัน ก็ยังมีเจ้าของใหม่ มีกรรมการผู้จัดการคนใหม่ ดำเนินธุรกิจสืบมา และ ก็ได้ขอคำปรึกษาหรือขอให้ ประธานที่ปรึกษานี้ช่วยงาน ในส่วนที่ คนรุ่นใหม่ เขาไม่อยากทำกันอยู่ ก็คืออะไรที่เหลือบากว่าแรงกว่า พนักงานรุ่นลูกรุ่นหลานก็ โยนมาที่ประธานที่ปรึกษานี้ช่วยทำ ทีนี้สุดท้าย คือ สาระสำคัญในปัจจุบันก็คือ ทำเอาไว้ให้เป็นที่ ปิกนิกแคมปิ้ง ค้างแรมฟรีของ ผู้ ที่ผ่านไปผ่านมา หรือแม้แต่ คนที่อยู่ในกรุงเทพ ในปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการเป็นต้น ที่ มันจอแจแออัดสมุทรสาครอย่างเนี้ย มันจอแจแออัดแล้วก็อยู่ไม่ไกล วันเสาร์วันอาทิตย์ ว่างๆใครอยากจะมาปิกนิก ที่สวนจันทร์เพื่อสูดอากาศ ก็อนุญาตให้ปิกนิก รวมถึงแคมปิ้งค้างแรมได้ฟรีนี่คือสาระสำคัญของสวนจันทร์วันนี้ใครอยากจะมาเยี่ยมมาชมดูก็ให้ Google Map พามานะครับ